สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปยามโต่งพี่น้อง โต่งอันนี้นี่โต่งบ่ได้เซออยู่น้ำ โต่งเซออยู่บกอยู่เทิงน้ำ แล้วเพิ่นเฮ็ดวิธีแนวเลอ โต่งอยู่เทิงน้ำก็มี ปะ ไปยามนำกัน มันสิถืกปลาบ่ ปะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง อ๋อ ข้าวนาก็พอเกี่ยวแล้วพี่น้อง เดิงสลานอยู่ โอ้ ทางไปยามโต่งนี่ก็ฮกโพดละ อ๋อ ล้มเลยบาดนี้ ล้มแล้ว ล้มแล้ว ไป ใกล้สิฮอดโต่งแล้วพี่น้อง โต่งอันนี้เนี่ย โต่งอยู่เทิงน้ำพี่น้อง เฮ็ดโต่งแขวน บ่ได้แช่น้ำโต่งอันนี้ ไปเบิ่งนำกันมันสิถืกบ่ ไป ไปเบิ่งไป เอา มาฮอดโต่งแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มาฮอดบ่อนยามโต่งแล้ว ไป ไปยามนำกัน มีโตเห่าอยู่บ่ มีบ่ ยามนำกันพี่น้อง โต่งแขวน โต่งอยู่เทิงน้ำ มันสิถืกบ่ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ถืกได้พี่น้องเอ้ย มาเนาะ ถืกแล้ว โอ้ โต่งอยู่เทิงน้ำก็มีเนาะ ถืกได้พี่น้องเอ้ย โต่งอยู่เทิงน้ำก็ถืก <laughs> โต่งมีได้แช่น้ำก็ถืกพี่น้อง โอ้ เดี๋ยวนี้ก็มี <laughs> เก็บหัวคองเบิ่งก่อน โต่งอยู่เทิงน้ำก็ได้กินปลา คักแลพี่น้องเอ้ย ได้กินอยู่ได้ ปลาซิวก็หลายๆ พี่น้องเอ้ย ปลาซิวก็หลาย อ๋อ ปลาซิวหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย โอ้ย มีแต่ปลาซิว มีแต่ปลาซิว โอ้ นี่ถืกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นะ โอ้ โต่งอยู่เทิงน้ำก็มี <laughs> ได้กินปลาย้อนโต่งอยู่เทิงน้ำพี่น้องเอ้ย คักๆๆๆ จบคลิปเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ มายามโต่งอยู่เทิงน้ำก็ได้กิน <laughs> ขอบอกขอบเจอที่เฮาเบิ่งเฮาชม